สวัสดีครับผม พบกับมุมมองรถมือสองโดยนายโตโต้อีกแล้วนะครับผมประจำวันจันทร์ที่ 4 ตุลาคม 2564 นะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเครดิตอ่อนนะครับผมก็ มีลูกค้านะครับหลายรายนะครับที่คุยกับเรามาว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเครดิตนะครับแต่อยากจะซื้อรถเมื่อมีความกังวลว่าจะซื้อรถได้ยังไงบ้างหรืออยากจะได้ความกระจ่างในการแก้ไขปัญหาเรื่องเครดิตอ่อนนะครับนายโตโต้ขออธิบายให้ฟังว่าแก้ได้ครับด้วย3อย่างนะครับ1คือเรื่องของความจริงครับผมจะต้องรบกวนคุณลูกค้าให้ความจริงในด้านข้อมูลกับเราอย่างชัดเจนนะครับผมนี่เรื่องที่1แล้วนะครับผมอย่างที่2นะครับคือความร่วมมือครับนะครับความร่วมมือก็คือว่าเราจะมีการแก้ไขในเรื่องของเครดิตของท่านอย่างเช่นว่าลูกค้าบางรายอย่างเงี้ยทำอาชีพ ขายของตลาดนั้นอย่างเงี้ยเข้าใจว่าบางทีท่านอาจจะไม่มีในเรื่องของแบบเอกสารเพราะว่าท่านอาจจะไปเช่าล็อกอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับก็อาจจะเป็นเรื่องว่าเราจะแนะนำท่านว่าท่านจะต้องไปติดต่อกับทางส่วนกลางของทางตลาดนั้นๆเพื่อขอใบเสร็จในการที่ท่านจ่ายค่าล็อกไปอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าสัญญาเช่าล็อกอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ข้อที่2อันนี้คือเรื่องความร่วมมือนะครับแล้วก็ข้อที่3นะครับก็คือในเรื่องของความเสี่ยงครับผมก็คือลูกค้าหลายรายนะครับที่ท่านเครดิตอ่อนเนี่ยบางท่านถึงขั้นติดแบ็คลิสต์นะครับแต่ท่านต้องการว่าความเสี่ยงเนี่ยคือท่านจะขอไม่รับเลยคือท่านต้องการให้จัดไฟแนนซ์ผ่านที่ 100% ต้องขอชี้แจงว่าทางโตออโต้คาร์เราต้องการให้ลูกค้าจัดผ่านที่ 100% แต่ณปัจจุบันเนี่ยลูกค้าที่มาซื้อด้วยโอกาสผ่านที่ว่า 40% 50% 60% 70% เยอะมากครับแล้วก็ได้รับรถนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านก็ต้องรับความเสี่ยงได้ในการที่ว่าท่านอาจจะไม่ได้ที่ 100% แต่บริษัทเรามีเป้าหมายที่จะจัดให้ท่านผ่านที่ 100% นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกค้าที่เครดิตอ่อนนะครับผมคุณรับ3อย่างนี้ได้คือ1ความจริงคุณสามารถแจ้งเราได้ความร่วมมือคุณสามารถให้เราได้นะครับผมและความเสี่ยงที่คุณจะวัดไปกับเราได้เครดิตอ่อนโอกาสได้รับรถสูงแน่นอนครับผมวันนี้ก็ขอให้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านมีความสุขเหมือนในทุกวันเช่นเดิมนะครับสวัสดีครับ